กว่า 20 ปี ที่ Bioscore International คลินิกชั้นนำผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะ ซึ่งเป็นที่ยอมรับจากหลากหลายประเทศทั่วโลก มีต้นกำเนิดจากประเทศออสเตรเลีย ปัจจุบัน Bioscore International มี 23 สาขาอยู่ใน 11 ประเทศทั่วโลก อาทิ สหรัฐอเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น ฮ่องกง สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย โดยล่าสุด Bioscore International ได้เปิดบริการสาขาที่ 24 ขึ้น เป็นแห่งแรกในประเทศไทย โดยร่วมทุนกับโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท โรงพยาบาลเอกชนชั้นนำมาตรฐานระดับสากลที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ ร่วมกันเปิดเป็นศูนย์รักษาฟื้นฟูปัญหาสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะขึ้น ภายใต้ชื่อ Bioscore International by สมิติเวช
สำหรับปัญหาผมร่วงนะครับ เราเกิดได้จากหลาย ๆ สาเหตุนะครับ แต่ปัญหาที่พบได้บ่อยเนี่ยส่วนมากเกิดจากเรื่องกรรมพันธุ์หรือปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมต่าง ๆ นะครับ ผู้ป่วยส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากปัญหาทางสุขภาพกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์ Bioscore International by สมิติเวชจึงให้ความสำคัญกับเรื่องการตรวจสุขภาพกายก่อนนะครับ โดยเราเริ่มจากการตรวจเลือดวิเคราะห์ฮอร์โมน และหลังจากนั้นเนี่ยก็นำผลมาวินิจฉัยเพื่อให้การรักษาที่มีประสิทธิภาพและก็สูงสุดนะครับ
อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ Bioscore International by สมิติเวชโดดเด่นจากที่อื่นก็คือ รูปแบบการรักษาที่เหมาะสมกับปัญหาของแต่ละบุคคล ด้วยวิธีการรักษาที่หลากหลาย อาทิเช่น โปรแกรม Bioscore Hair Treatment ที่ใช้ผลิตภัณฑ์และเครื่องมือที่ได้รับการจดลิขสิทธิ์โดยเฉพาะ เพื่อฟื้นฟู บำรุงหนังศีรษะ และกระตุ้นการเกิดใหม่ของรากผม มากไปกว่านั้นสำหรับในบางปัญหา การรักษาจำเป็นต้องผสมผสานด้วยนวัตกรรมเครื่องมืออันทันสมัย เพื่อการฟื้นฟูและบำรุงอย่างล้ำลึกได้แก่ โปรแกรม Bioscore Hair and Scalp Laser การใช้เครื่องเลเซอร์กระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผม นอกจากนี้ยังมีโปรแกรม Bioscore LED Light Therapy การใช้แสง LED เพื่อกระตุ้นความแข็งแรงของหนังศีรษะและเส้นผม เพื่อเส้นผมที่มีสุขภาพดีขึ้น และกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผมเป็นต้น และทางเลือกสุดท้ายสำหรับการรักษาผู้ที่ปัญหาผมบางมาก และศีรษะล้านที่ Bioscore International by สมิติเวชมีวิธีการปลูกผมที่ได้มาตรฐานระดับสากล โดยมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ การใช้ Robot Hair Transplant เป็นวิธีการปลูกผมแบบไม่มีแผลผ่าตัด เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมบาง ศีรษะล้านเป็นบริเวณไม่กว้างมาก สำหรับรูปแบบที่ 2 คือการทำศัลยกรรมผ่าตัดปลูกผมเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาศีรษะล้านเป็นบริเวณกว้างสามารถทำได้โดยการย้ายเซลล์รากผมจากบริเวณท้ายทอยมาปลูกใหม่ในส่วนที่ต้องการด้วยวิธีการผ่าตัดแบบคงความยาวของเส้นผมไว้และไม่ทำลายรากผมเดิมที่แข็งแรงอยู่ซึ่งต้องอาศัยทักษะความชำนาญและเทคนิคในการปลูกผมของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นเพื่อให้ผมได้รูปทรงที่ต้องการและดูเป็นธรรมชาติ หัวใจของการให้บริการของ Bioscore International by สมิติเวชมิใช่แค่การรักษาเท่านั้นหากคือการเป็นที่ปรึกษาที่ให้ความสำคัญและพร้อมที่จะใส่ใจดูแลทุกๆปัญหาสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะเพื่อให้เส้นผมคงอยู่กับผู้ใช้บริการทุกคนที่วางใจเดินเข้ามาหาเราณศูนย์แห่งนี้ Bioscore International by สมิติเวช